สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะฮะมารับชมกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสอง กางเกงตัวนี้เป็นสีบลูยีนเข้มๆผ้าหนาๆหนึบมือนะครับผมรหัส สามสิบ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสอง แอล สามสอง Made in Cambodia ขนาดวัดจริง เอว สามสิบสาม ยาวทั้งตัว สี่สิบสี่จุดห้า ปลายขา เจ็ดจุดห้า เลขกระดุม ห้าศูนย์เก้าหก ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นกางเกงใหม่นะกางเกงตัวนี้เป็นงาน deadstock นะครับที่ติดมากับกระสอบมือสองเรานะครับผม กางเกงตัวนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับราคา สองพันห้าร้อย บาทรหัส สามสิบ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ก็ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าอยู่ตลอดเวลาทำการนะครับเรามาชมด้านหลังกันครับ งานด้านหลังนะฮะป้ายยังไม่แกะนะฮะ เป็นงาน deadstock นะฮะ original ครับผมเป็นงานป้ายประเก็นป้าย Red Tab สกรีนสองหน้านะครับ ป้าย Red Tab สกรีนสองหน้านะครับลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า กางเกงยีนลีวายแต่ละตัวเนี่ยนะฮะเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับบางตัวก็จะเป็นสีบลูยีนเข้มๆบางตัวก็จะเป็นสีบลูกลางๆบลูอ่อนๆอันนี้แล้วแต่รสนิยมใครที่ชอบเลยนะฮะ อย่างตัวนี้นะครับก็เป็นออกสีเข้มนะฮะเป็นงานสีบลูยีนเข้มๆนะฮะ สภาพในคลิปยังไงตัวจริงก็อย่างนั้นกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับ เขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเขาจะเป็นงานกระดุมนะฮะจะเป็นทรงกระดุมทั้งหมดนะฮะถ้ามีใครบอกว่างาน ห้าศูนย์หนึ่ง เป็นงานซิปนะฮะไม่มีนะครับบอกได้เลยครับว่าไม่มีนะครับในอดีตนะเคยมีนะฮะที่เป็นรุ่นที่เคยผลิตแล้วนะฮะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีนะฮะถ้าร้านไหนมีงานรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นงานซิปนะครับก็ราคาหลักแสนอัพมีแน่นอนครับผมทางร้านเรานะครับขายกางเกงยีนรีวายขายเฉพาะรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะ กางเกงตัวนี้นะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามหรือต่อรองราคากับทางแอดมินผมได้เลยที่เบอร์โทรที่แจ้งนะฮะ เบอร์โทรที่แจ้ง ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับ ได้เลยนะครับถ้าอยู่ต่างประเทศนี่ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งฮะถ้ามาบ้านเราราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ตอนนี้ผมไปดูที่ห้างนะฮะ ถ้าไซส์เอวประมาณนี้นะฮะราคา สามพัน ขึ้นครับผมตอนนี้อยู่ในห้างนะ เป็นราคาห้างนะฮะเป็นกางเกงที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ ครับให้ดูกัน ทุกจุดนะฮะในคลิปนะฮะหรือลูกค้าท่านไหนอยากจะดูตรงไหนต่ออยากจะดูตรงไหนเพิ่มเติมอีกนะฮะอยากจะดูป้ายด้านในหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็สามารถแจ้งแอดมินผมได้เลยนะครับ ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยให้บริการอยู่นะฮะ เป็นกางเกง deadstock นะฮะยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับกางเกงตัวนี้ งานปลายขาก็เดิมนะครับ เป็นงานปลายขาเดิมๆนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงจากทางร้านเรานะฮะอยากจะดูไซส์ไหนนะครับติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ